แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อมาท่านผู้ชม มาตำลาวต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะเป็นจังได้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ เลขเป็นหยังคือออกแต่โตเก่าแท้ท่านผู้ชมหมานบ่น้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินหนูน้อย ลาวพัฒนาแหมหมานกันบ่น้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวตามตัวข้อมูลลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย มาว่างลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ มาแล้วท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เขาอยู่สองสำนักท่านผู้ชม จับคู่ก็คือของ หนูน้อยกับ แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้แหมท่านผู้ชม นอกนั้นเพิ่นเขาแต่เลขเด่นเด้อท่านผู้ชมของอาจารย์พงษ์พารวย บ่มาเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นบ่มาท่านผู้ชมเลขติดมาอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่ง มีสำนักใดเขาแน่เลขเด่น ของปู่พิษณุโลก บ่มาคือกันเด้อค่ะเด้อหลุดท่านผู้ชมแอดกาแฟดำของแอดกาแฟดำเจาะบ่แตกท่านผู้ชม เข้าเลขเด่นตัวรอง เด่นหกรองสองท่านผู้ชมเลขออกสองสี่ตกเก่า ปราบเซียนบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ อาจารย์โชคประท่านพรท่านผู้ชมเลขเด่นเจาะบ่แตกเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจารย์ว่าถ้า เลขบ่เข้าอาจารย์ว่าสิงดปรับสูตรใหม่ก่อนเด้อท่านผู้ชม หลุด ต่อมาปู่สังขะ เจาะบ่แตกท่านผู้ชมของปู่เจาะบ่แตกแต่ว่าเลขเด่นปู่เดินดีเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นของปู่เดินดี อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าเจาะบ่แตกท่านผู้ชมเอ้า งวดมื้ออื่นตามต่อเนาะค่ะเนาะพอกมสิบท่านผู้ชม สำหรับของพอกมสิบเด่นสองกับหกเข้าไปที่เด่นสองเจาะบ่แตกคือกันท่านผู้ชมมีแต่คนเจาะเลย เลยสองสี่ท่านผู้ชมกะเลขตัวเก่านะคะเนาะ สองสี่ปราบเซียนท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างของพอกมสิบ เข้าไปที่เด่นเก้าเด้อค่ะเด้อ เลขออกหนึ่งเก้านะคะเนาะหนึ่งเก้า สองสี่ ปราบเซียนบ่ท่านผู้ชม ของแม่นาง ของแม่นางเลขติดเข่า เด่นเก่าเลขวิ่งกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อสองสี่สี่สองท่านผู้ชม เจาะบ่แตก เลขวิน จับกันบ่ได้ หมานบอท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ของแม่ เอฟ ซี ชนปังเลยท่านผู้ชม เด่นศูนย์หนึ่งเก้า จับคู่หนึ่งเก้าชนปังเลยท่านผู้ชมสามคู่อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อมาอีกแล้วท่านผู้ชม สี่สองปราบเซียน แต่ว่าปราบหนูหน่อยบ่ได้ดอกท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินหนูหน่อย จับคู่ชุดเต็ม แตกสี่สองเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้น้ำบอ เลขเด่นแอดมินหนูหน่อยผ่านทั้งหกสูตรท่านผู้ชม เด่นเดินดีเก่างวดติดละเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยย่าน อยู่ท่านผู้ชมงวดนี้ ถ้ามาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินลงให้เด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ เอาของปูสังขะก่อนเนาะค่ะเนาะเด่นเดินดีหนูหน่อยเข้าไปที่เด่นสี่เลขติด เข้าไปที่เด่นเก่าท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปที่เด่นหนึ่ง สองตัวสุดสองเข้าไปที่เด่นสี่ เลขไม่มาด้วยกันเข้าไปที่เด่นหนึ่งแต่เป็นเลขดับคู่บนล่างนะคะ หลักร้อย หลักร้อยท่านผู้ชม มันไปได้ทุกหลักเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยได้บอกในคลิปอยู่ว่าหลักร้อยนี่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง อย่าไป ยึดติดแต่หลักร้อยเดี๋ยวนี้มันเด่นไปได้ทุกหลักซึ่งเป็นเลขลาวพัฒนา ติดบนล่างเดินดีมากๆเลยเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ร่วมหกสูตรหนูน้อย สี่ตัวแตกท่านผู้ชมสี่ตัวแตกเด้งทั้งบนและล่างแม่นบ่ท่านผู้ชม เลขออก หนึ่งเก้าสี่สองเด้ท่านผู้ชมหนึ่งเก้าสี่สองสี่ตัวแตกสามตัวแตกสองตัวแตกเด้งทั้งบนและล่างเด้อท่านผู้ชม มาที่นี่ท่านผู้ชม ท่านใดที่รอชุดเต็มหนูหน่อย เดี๋ยวหนูหน่อย วิเคราะห์เบิ่งอีกก่อนเด้อท่านผู้ชม ชุดเต็มอันนี้ก็คือชุดเต็มหนูหน่อย หนูหน่อยเริ่มว่างมาให้สองงวดเข่าสองงวดนะคะเนาะสิบแปดคู่สิบแปดหางท่านผู้ชม ล่าสุดเข่าที่สี่สอง แอดมินหนูหน่อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อเห็นคอมเมนต์แต่คลิปรอแล้วท่านผู้ชมงวดนี้ท่านผู้ชมเลขมันบ่ลงตัวมันมาชนกัน มันสิเป็นจังใดท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหน่อยวิเคราะห์เบิ่งคักๆก่อนเด้อค่ะเด้อ ใจเย็นๆเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหน่อยเบิ่งคักๆก่อนเดี๋ยวหนูหน่อยลงให้เด้อค่ะเด้อ มันสิไปจังใดท่านผู้ชมเลขหนูหน่อยมันผ่านทั้งทั้งหกสูตรท่านผู้ชม งวดสิมานี่ ต้องเบิ่งคักๆก่อนท่านผู้ชมหนูหน่อยคิดว่ามันมันสิมาบ่ครบทุกสูตรนั่นนะต้องเบิ่งคักๆก่อนท่านผู้ชมสิเอาสูตรใด ไปจับใส่กับสูตรใดเนาะค่ะเนาะสิเอาสูตรเก่าจับใส่สูตรเก่ามันมันบ่แม่นท่านผู้ชมมันบ่คือแล้ว ต้องเบิ่งใหม่ก่อนท่านผู้ชมหนูหน่อยวิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆสำหรับท่านใดที่รอสิบแปดคู่เต็มหนูหน่อย ขอแต่ให้ได้บวกท่านผู้ชมไม่ขาดทุนได้กำไรอยู่ท่านผู้ชมถ้าอยากได้หลายก็บวกหลาย ถ้าเขาลงตาละสิบ สิบเอ็ดบาทนี่มันก็ได้กำไรอยู่สองร้อยถึงสามร้อยเป็นเด้อท่านผู้ชม ขอแต่ได้บวกนะคะเนาะขอแต่ได้บวกหนึ่งบาทก็คือกำไรนะคะ แต่ว่าบ่ขาดทุนนะคะเนาะ ท่านใดถือยินดีนำเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะเอาท่านผู้ชมหนูน้อยลืมแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พอสร้างไฟเมื่อวานนี้ลาวพัฒนา สามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวรูดของพอรูดซีเนาะค่ะเนาะแตกท่านผู้ชม เจาะสามตัวแตก เจาะรูดแตกท่านผู้ชมหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้แนวทางของพอสร้างไฟเนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพ่อแม่พี่น้อง เขารับแนวทางได้ในกลุ่มเลยเด้อค่ะเด้อแอดไลน์เข้าไปแล้วรอหนูหน่อยดึงเข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชม รอในกลุ่มเลยนะคะเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพอสร้างไฟท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะงวดนี้เลขวิน หนูหน่อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางปูเด้อค่ะเด้อ เลขวิน เด่นสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ด เด่น สามสี่ห้า จับคู่มีสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าหก และห้าเจ็ด เลขสิบเบิ่นอยู่บ่ท่านผู้ชมงวดวันพุธนี้ บ่น่าเบิ่นเนาะท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะเบิ่นวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์เป็นวันพระเด้ท่านผู้ชม คิดว่าซื่อๆเด้อท่านผู้ชม บ่รู้คือกันว่าสิเบิ่นหรือบ่เบิ่นวิเคราะห์ไปตามทางเลขท่านผู้ชม ปกติแล้ววันศุกร์เลขมันจะเบิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชม สิบห้าค่ำพร้อมเด้ท่านผู้ชมวันศุกร์ สิมาเบิ่นบ่ งวดนี้ปู่จับสามตัวให้นำเด้อท่านผู้ชม สามตัวสี่คู่ สามตัวนะคะมีสามห้าเจ็ด สามห้าแปด สามห้าเก้า อ่ะท่านผู้ชมเขียนผิด สามห้าเก้า และสี่สามเจ็ดนะคะสี่สามเจ็ดนี่ปูกันไว้เด้อท่านผู้ชม สี่สามเจ็ดนี่เป็นชุดกัน ชุดเน้น มีสามห้าเจ็ดสามห้าแปดเด้อค่ะเด้อสามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามห้าเก้านะคะ สี่สามเจ็ดนั่นเป็นชุดกันไว้เด้อค่ะเด้อ เลขวินสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดนะคะเลขเด่นสามสี่ห้า ปูให้เน้นเจาะขีดเส้นใต้ไว้สี่ห้า สี่หกสองคู่สองหางเด้อท่านผู้ชม เน้นเจาะสี่ห้ากับสี่หกนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ